กัน นภัทรโพสต์ปลื้มเบลล่า เรียกว่าเป็นซุปตาสาวสวยที่ปังไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับเบลล่าราณีนางเอกสาวช่อง 3 ที่ได้รับฉายาว่าเป็นนางเอก 300 ล้านไปแล้ว โดยเบลล่าก้าวสู่วงการบันเทิงในปี 54 จากการแสดงละครเรื่องรอยมารและแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในเรื่องเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักค่ะต่อมาในปี 56 เบลล่าก็ได้รับบทนำอีกครั้ง ในละครเรื่องพรพรหมอลเวงคู่กับบอยปกรณ์ ซึ่งจากละครเรื่องนี้ก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ และในปีเดียวกันเธอก็ได้แสดงละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ร่วมกับเจมส์จิรายุที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ โดยเธอก็ได้รับรางวัลดาราเดลี่ The Great Award ในสาขาดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปี ก่อนที่จะดังสุดๆในเรื่องบุพเพสันนิวาสค่ะ ก็เรียกได้ว่าด้วยความครบเครื่องเรื่องความฮอตขนาดนี้ย่อมเป็นธรรมดานะคะที่เธอจะกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนค่ะ ล่าสุดนักร้องหนุ่มเจ้าของเสียงแสนเป็นเอกลักษณ์อย่างกัน นภัทรได้ออกมาประกาศออกสื่อในอินสตาแกรมส่วนตัวของเจ้าตัวค่ะ โดยได้โพสต์รูปคู่กับนางเอกสาวเบลล่า พร้อมแท็กตรงหัวใจข้างซ้ายพอดี และระบุแคปชั่นว่า ผมปลื้มคุณ แท็กเบลล่าแคมเปญค่ะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์รูปลงไปนะคะ เบลล่าก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ชู2นิ้วส่งกำลังใจให้ทันทีค่ะซึ่งไม่ใช่แค่ความฟินชวนจิกหมอนอย่างเดียวนะคะ เพราะเหล่าคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชมความน่ารักของทั้งคู่ ทำนองว่าเป็นพี่น้องที่น่ารักจริงๆ รวมถึงอยากเห็นหนุ่มกัน นภัทรร้องเพลงประกอบละครของนางเอกสาวเบลล่าค่ะ แต่ก็มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเบลล่าหนีไปกันมากมายเลยล่ะค่ะ